แอดมินหนูน้อยสวัสดี คุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ตามต่อ ลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่ตามอยู่ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยจะมาตัดให้สรุปให้เด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาชุดงบน้อย จากสิบห้าคู่เหลือจากเก้าคู่เนาะค่ะเนาะ เอาเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามไว้เด้อท่านผู้ชมหากบ่มักผ่านเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่ตามแนวทางลาวพัฒนาอยู่สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยสรุปโค้งสุดท้ายให้แล้วเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนากำลังเดินดีท่านผู้ชมฝ่าวมาเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับลาวพัฒนาท่านผู้ชม เอาเบิ่งแนวทางเดินกันก่อนนะคะเนาะก่อนสิไปตัดท่านผู้ชม มาเบิ่งแนวทางเดินของเลขเด่นกันก่อนท่านผู้ชมเลขเด่น เก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมเด่นเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย มาเบิ่งว่าแนวทางเดินมันมาแตะใสเนาะค่ะเนาะ อ่าสำหรับลาวพัฒนานี่แอดมินบ่ได้บอกสูตรเด้อค่ะเด้อจะบอกแค่สูตรรัฐบาลไทยกับพ่อนะคะเนาะฮานอยมาร่วมแอดมินก็บ่ได้บอกสูตรเด้อค่ะเด้อ ให้ติดตามเอานำแอดมิน ทาง ช่อง YouTube ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะแนวทางเดินของลาวพัฒนาท่านผู้ชม แนวทางเลขเด่นเดินดีนะคะสิบ สองงวดหลุดหนึ่งงวดเด้อค่ะเด้อ หลุดงวดวันที่ยี่สิบสองให้เก้าศูนย์หนึ่ง หลุดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ แล้วก็เริ่มเข้ามาใหม่ท่านผู้ชม หนึ่งสองสามสี่ห้าหางวดเนี่ยท่านผู้ชมแนวทางเดินของ ของตัวเลขเด่นเนี่ยเป็นบนทั้งหมดเลยนะคะเป็นบนทั้งหมดท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งเด้อค่ะเด้อสังเกตเบิ่งท่านผู้ชม อ่ะแนมเห็นบ่ท่านผู้ชม บัดที่นี่แนวทางเดินเลขเด่นมันหลุดเด้อค่ะเด้อมันหลุดไป เริ่มกลับเข้ามาอีกก็คือวันที่ยี่สิบห้าท่านผู้ชมวันที่ยี่สิบห้าท่านผู้ชมแนมเบิ่งรู้เรื่องบ่ แอดมินสิเขียนมุนๆไปจักหน่อยท่านผู้ชม กลับเข้ามาอีกวันที่ยี่สิบห้าเด้อทางเดินของลาวพัฒนาท่านผู้ชมเลขเด่นสามตัวเดินดีนะคะ กลับเข้ามา เป็นลางได้ท่านผู้ชมกลับเข้ามาเป็นลาง เป็นบนอยู่แต่ว่าเป็นหลักลอยสายวิ่งกะสิบ่พลาดดอกท่านผู้ชมหากท่านใดที่วิ่ง กลับเข้ามาลางท่านผู้ชม กลับ กลับเข้ามาลางสองงวด วันที่ยี่สิบเก้า เข้าทั้งบนและล่าง มาวันที่หนึ่ง กลับเข้ามาบนอีกล่ะท่านผู้ชม เริ่มเดินบนอีกแล้วเด้อท่านผู้ชมวันที่สามก็เดินทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชม ล่าสุดนะคะเนาะล่าสุดบัดที่นี่ท่านผู้ชมล่าสุด ล่าสุดวันที่ห้างวดที่ผ่านมาเลขออกแปดศูนย์สี่ข้างล่างหกแปด เป็นบนนะคะ เพราะว่า แอดมินก็อยากสิบอกท่านผู้ชมให้สังเกตเบิ่งว่าแนวทางเลขเด่นนี่มันสิเป็นบนเด้อท่านผู้ชมกันล่างไว้จักหน่อย แอดมินเน้น บนกันล่างเด้อค่ะเด้อเห็นแนวทางมันแล้วท่านผู้ชมก็ พิจารณาเบิ่งแต่ว่า ล่างก็ไปได้ เน้นบนกันล่างเด้อค่ะเด้อ งวดวันที่แปดเนี่ยท่านผู้ชมเด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเนาะแอดมินก็ได้ว่างชุดเต็มไปแล้วท่านผู้ชมเนี่ย แอดมินน้อยได้ว่างชุดเต็มไปแล้วคุณพ่อคุณแม่พี่พี เอฟ ซี ก็สังเกตเบิ่งนำเด้อค่ะเด้อ เด่นเก้าศูนย์หนึ่งเลขติดแปดห้าหกสี่สองเนี่ยท่านผู้ชม แอดมินจับได้มาสองงวดติดเด้อค่ะเด้อ แอดมินมั่นใจอยู่ว่าเลขเด่นนี่สิเดินต่อแต่ว่าเลขติดสิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม แต่จังใดก็ขอให้เดินต่อเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมอ่าแนวทางสูตร ตัวเลขนี่กับบ่ได้มั่นคงเสมอไปเด้อค่ะเด้อ เขาแน่หลุดแน่ท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเขาแน่หลุดแน่ก็พอว่างได้ ถ้า หลุดหลายกว่าเขา จังปล่อยโละทิ้งเฮ็ดใหม่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าแนวทางเลขเด่นนี่ค่อนข้างมั่นใจเด้อค่ะเด้อว่า น่าจะเดินต่อ ชุดเต็มลาวพัฒนา สิบห้าคู่ ไปกลับบนล่างด้วยไม่ขาดทุนเอาท่านผู้ชม งวดวันที่แปดนี้มีกันให้นำก็คือสองสองเก้าเก้ากันเบิ้ล มักกะจัดขัดกะพานสำหรับเลขเบิ้ลเนี่ยท่านผู้ชม แต่ว่าอย่าเพออย่าพลาดเพราะว่าวันจันทร์เด้อท่านผู้ชมลาวพัฒนาชอบออกเบิ้ลมากๆเลยนะคะวันจันทร์นี่ระวังเบิ้ลไว้นำเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหน่อยก็จะมา ตัดให้เนาะคะเนาะ จากสิบห้าคู่ตัดคัดเน้นออกมา จะได้กี่คู่มาเบิ่งนำกัน ได้เก้าคู่เด้อท่านผู้ชม แอดมินหน่อยตัดให้เก้าคู่ แล้วก็สิเน้น เจาะให้นำสามคู่เด้อท่านผู้ชมงบหน่อยเอาสามคู่ก็ได้เด้อท่านผู้ชมอันนั้นก็คืองบน้อยวัดดวง วัดดวงเจ้าของเด้อท่านผู้ชมวัดดวงวัดใจไปเลยสามคู่เน้นๆแต่ว่าจะตัดออกมาให้เนี่ยก็คือ เก้าคู่เด้อท่านผู้ชมเก้าคู่ บนล่างไปกลับด้วยเน้นบน กันล่างเด้อท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ เก้าคู่ แอดมินหนูน้อยแห่งเขียนตัวเลขใหญ่บ่เป็นท่านผู้ชม ถ้าเขียนตัวใหญ่แล้วก็สิบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไปเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นแฮงว่าแนมบ่เห็นแอดมินหนูน้อยเขียนตัวเลขตัวหนังสือน้อยลงน้อยลงแม่แนมบ่เห็น เอามาเบิ่งชุดตัดกันเลยเนาะค่ะเนาะเก้าคู่บนล่างไปกลับด้วย ก็จะมีเก้าแปดเก้าสี่เก้าสองขอให้สอบผ่านเด้อท่านผู้ชม ขอให้แอดมินพาพ่อแม่พี่น้องปังอีกเด้องวดนี้ลาวพัฒนาศูนย์แปดศูนย์สี่เอาศูนย์สี่มาเด่นอีกล่ะท่านผู้ชมศูนย์สี่บ่แน่เสมอไปเด้อท่านผู้ชมลาวพัฒนาออกแต่ตัวเก่าศูนย์สองหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งสองเก้าคู่ท่านผู้ชมเก้าคู่ กระดาษแผ่นนี้แอดมินก็สิเขียนกันไว้ให้นำท่านผู้ชม กันเบิ้ลไว้ด้วย กันเบิ้ลก็คือสองสองกับเก้าเก้าเลขออกวันจันทร์เด้อท่านผู้ชมก็สิเด่นสองสองเก้าเก้านี่แหละท่านผู้ชมหากอ่าเลขมาเบิ้ลนะคะเนาะคิดว่าเด้อท่านผู้ชมก็บ่รู้ว่าสิมาหรือบ่มาแต่ว่าแอดมินหน่อยคิดว่าท่านผู้ชมเอาแอดมินสิเจาะเน้นให้สามคู่ท่านผู้ชมสามคู่วัดใจ เน้นเน้นเด้อท่านผู้ชม อันนี้เก้าคู่นี่ก็บ่รู้ว่าแอดมินสิดึงออกมาถือบ่ท่านผู้ชม ถ้าแนวทางตัวเลขมันมาอ่าแอดมินก็ทำเต็มที่เด้อท่านผู้ชมทำเต็มที่ทำดีที่สุดแอดมินก็ดึงออกมาติดเลขเด่นเนี่ยแหละท่านผู้ชมเด่นเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยแอดมินยังมั่นใจอยู่ว่าเลขเด่นเก้าศูนย์หนึ่งจะเดินต่อเด้อค่ะเด้อเลขติดเลขติดนี่แอดมินเลือกแปดสี่สองเด้อท่านผู้ชมแปดสี่สองหากท่านผู้ชมท่านใดที่บ่มักโตที่แอดมินหน่อยคัดออกมาให้เนาะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ให้เบิ่งเลขเด่นเด้อค่ะเด้อ มักเลขเก้าก็เลือกเอาที่มีเลขเก้าท่านผู้ชม มักเลขศูนย์ก็เลือกเอาตัวที่มีศูนย์ มักเลขหนึ่งก็เลือกเอาคู่ที่ ติดหนึ่งเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าแอดมินก็บ่รู้ว่า แอดมินสิดึงออกมาถูกบ่แต่ว่าแอดมินหน่อยทำเต็มที่เด้อท่านผู้ชมขอให้ดึงออกมาถูกก็แล้วกันนะคะเนาะ อ้าวท่านผู้ชม แอดมินหน่อยสิเจาะเน้นวัดใจให้สามคู่เด้อค่ะเด้อเป็นหยังคือว่าเจาะเน้นวัดใจติท่านผู้ชม งวดนี้เด่น สูตรที่เด่นตัวเดียวนะ มันเด่นสองเด้อท่านผู้ชมมันเด่นสองทีนี้แอดมินหนูน้อยก็จะเจาะ ไปที่ตัวที่ติดสองเด้อท่านผู้ชม สามคู่วัดใจนะคะบนล่างไปกลับด้วยเด้อค่ะเด้อเก้าสองศูนย์สองและหนึ่งสอง กัน เจาะให้นำ กันเบิ้ลด้วยสองสอง เลขออกวันจันทร์เด้อท่านผู้ชมกันเบิ้ลไว้ด้วย แล้วก็มันมันเข้ากับความฝันแอดมินนำท่านผู้ชมหนึ่งสองเนี่ย เป็นยังคือว่าหนึ่งสองตีท่านผู้ชมความฝันแอดมินหนูน้อยกับฝันเด้อค่ะเด้อเมื่อคืนเนี่ย หนูน้อยฝันว่า มีคนมาขับรถ แฟนหนูน้อยไปขับไปแล้วบ่เอาขึ้นมา เป็นรถแท็กซี่เด้อท่านผู้ชมรถแท็กซี่ทะเบียนทะเบียนรถแท็กซี่เด้อท่านผู้ชมทะเบียนรถแท็กซี่ อันนี้คือความฝัน เอาลงไหน้ำนะคะเนาะเพราะว่ามาตรงกันกับเลขในสูตรเด้อท่านผู้ชมทะเบียนรถ เขียนไว้ไกลๆกันนี่แหละท่านผู้ชมจังสีแนมเห็นนะคะเนาะ ฝันว่ามีคนมาขับรถเพิ่นไป ขับไปแล้วไปแล้วไปเลยบ่เอามาคืนเลยท่านผู้ชมก็บ่รู้ว่าอันนี้สิฝันแม่นบ่เด้อค่ะเด้อเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อทั้งชุดเต็มและชุดตัด ชุดวัดใจก็คือ เก้าสองศูนย์สองและหนึ่งสอง เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชม คลิปหน้าแอดมินสิลงแนวทางรัฐบาลไทยให้เด้อค่ะเด้อ บนเก้าคู่เด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยพึ่งกะเฮ็ดได้จะเอาสูตรร้อยมาลัยไปจับใส่ พึ่งก็ทำได้ท่านผู้ชมสถิติห้างวดติด งวดนี้รอติดตามเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเพิ่งกระทำได้เด้อค่ะเด้อสิเอาสูตรลอยมาไล่ไปจับใส่ท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรลอยมาไล่นี่มันเดินดีอยู่ท่านผู้ชมสูตรร้อยมาลัยงวดที่ผ่านมากะเข้าไปที่หนึ่งนะคะเนาะสูตรที่แอดมินเฮ็ดขึ้นมาใหม่นะท่านผู้ชมเลขเด่นบนสิบหน่วยบนสามตัวจะเอามาจับใส่กับสูตรร้อยมาลัยลองดูงวดนี้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมรอติดตามเด้อค่ะเด้อเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อถ่ายคลิปสั่งสบู่ยาสีฟันศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพและยาสีฟันนะคะเอาสุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ